เพื่อสังเกตการณ์เราต้องใช้สายลับที่ดูเหมือนสัตว์ที่นี่
หนึ่งในพื้นที่อันห่างไกลและป่ารกชัฏที่สุดในโลก ภายในเส้นทางน้ำเหล่านี้
ปูเป็นสัตว์ที่ชอบมีเรื่อง
มีสัตว์นักล่าที่ไม่ค่อยมีใครได้ยินชื่อ
แม้ขนาดตัวจะต่างกันเยอะ
มันคือ
มันก็ยังท้าสายลับของเรา น้ำขึ้นสูงสุดในรอบเดือน และกระแสน้ำกำลังเปลี่ยน สายลับของเรากำลังจะได้ชมปรากฏการณ์สุดพิเศษ ชุดแรกมาถึงแล้ว พวกนี้คือกองหน้าของสัตว์ที่นับเป็นผู้บุกรุก ปูสายลับไม่ได้บันทึกภาพเพียงลำพัง นกกระทุงสายลับก็กำลังบันทึกภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นี่คือปลากระเนียน ปลาที่มีวิธีวางไข่ไม่ธรรมดา พวกมันต้องแข่งกับกระแสน้ำ เพราะปลากระเนียนจะวางไข่ตามแนวชายน้ำ ระดับน้ำจะขึ้นมาสูงสุดเช่นนี้เพียงเดือนละ